ปัจฉิมโอวาทหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง ลูกเอ้ย นี่เป็นธรรมดาของร่างกาย มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย เป็นธรรมดา สังขารมันเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงหรอก ทุกขัง ตอนอยู่มันก็เป็นทุกข์ แต่ผลที่สุดมันก็อนัตตา สลายไป มีแค่นี้ อย่ามายึดถือสังขารของพ่อเลย โอวาทวันรับแขกวันสุดท้ายของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน วันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2535 จากหนังสือทำวัตรสวดมนต์ฉบับวัดท่าซุง ลูกขอน้อมกราบหลวงพ่อด้วยเสียงเกล้า และกราบอนุโมทนาบุญ ทุกท่าน ทุกดวงจิต ทุกพระองค์ ที่มุ่งมา่ปรารถนาเข้าสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบัน ขอกราบอนุโมทนาค่ะ นิพพานังสุขัง นิพพานังสุขัง นิพพานังสุขัง